ร้านค้าครับตัวเล็กตัวน้อยหากต้องการที่จะรอดสำหรับในคลิปนี้ครับผมอาจจะพอมีทางออกให้กับคุณบ้างนะแล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความหวังและถ้าหากทำตามผมมีความมั่นใจสูงค่อนข้างที่จะสูงนะครับว่าอย่างน้อยๆคุณก็จะมีที่ยืนครับที่จะสามารถเนี่ยมีรายได้เข้ามาจุนเจือคนในครอบครัวได้นั่นเองครับแต่ก่อนที่จะเริ่มนะครับหากคุณได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะย้ำคลิปก่อนหน้านี้นี่คือปกคลิปนะครับถ้าคุณได้ดูหวังว่าคุณจะเข้าใจก่อนนะครับว่าความขยันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยเพราะถ้าหากเรามีความคิดอยู่ในกรอบเดิมๆเนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเราแล้วนะครับณเกณฑ์ในปัจจุบันเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วดังนั้นคลิปนี้ครับผมอาจจะไม่ได้มาบอกสูตรสำเร็จนะครับว่าเฮ้ยคุณทำตามผมสิคุณรอดแน่ๆเพราะผมไม่สามารถขายฝันให้กับทุกคนได้เนื่องจากธุรกิจมันไม่มีคำว่าปานีนะครับมันคือความเป็นจริงที่บางอย่างมันยากคือยากครับอันไหนง่ายก็คือง่ายสำหรับบางคนมันใช่สำหรับบางคนก็ทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ยสูตรสำเร็จคงไม่มีให้นะครับแต่ผมจะมาบอกความจริงว่าทำแบบเนี้ยโอกาสรอดค่อนข้างที่จะสูงและเป็นไปได้มากๆไม่เพียงแค่นั้นนะครับคุณจะมีที่ยืนในระยะยาวต่อไปด้วยเพราะบางทีครับการที่คุณจะรอดได้ไม่ใช่จากการว่าเริ่มต้องทำอะไรนะฮะแต่คุณหยุดทำบางอย่างก่อนงั้นผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะหนึ่งครับร้านที่อยากจะรอดเนี่ยหยุดเลยนะแข่งราคานี่คือประเด็นแรกเลยนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างก่อนครับสมมุติว่าวันนี้เราได้สินค้ามาพร้อมต้นทุนพร้อมหักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอาจจะอยู่สามร้อยบาทครับแล้ววันนี้คุณดันไปขายสามร้อยสามสิบซึ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับกำไรเรา สิบเปอร์เซ็นต์ จริงครับแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องไปหักค่าภาษีอีกถามว่าสามสิบบาทที่เหลือเนี่ยแน่ใจนะครับว่าคุณจะเหลือเพราะว่ามันไม่มีแค่นั้นครับเราอาจจะมีลูกค้าสั่งมาสิบออเดอร์เราส่งไปแล้วครับสิบออเดอร์อาจจะส่งกลับห้าออเดอร์ก็ได้นะครับซึ่งในส่วนนี้คนที่แบกค่าส่งร้านนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยแพลตฟอร์มจะแบกให้ครับแต่ปัจจุบันร้านค้าเป็นคนแบกและผมยังไม่รวมนะครับสับสำหรับสินค้าบางอย่างที่มีโอกาสแตกดังนั้นหมายความว่าครับต้นทุนของคุณสามร้อยคุณขายสามร้อยสามสิบกำไรคือสามสิบนะครับไม่รวมหักภาษีนะครับอ่าสามสิบบาทตรงเนี้ยที่คุณได้เนี่ยถ้าแตกหนึ่งชิ้นคุณต้องขายใหม่อีกสิบชิ้นเลยนะครับคุณคิดดีๆนะครับและเป็นสิบชิ้นที่มันจะวนใหม่ว่าอย่าแตกนะเพราะถ้าแตกคุณก็ต้องนับใหม่อีกสิบชิ้นครับเนี่ยคือปัญหาเลยดังนั้นน่ะให้ข้อแรกเข้าใจกันตรงๆเลยครับกำไรน้อยหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่เหมาะในการทำแล้วนะครับหยุดแข่งตัดราคาก่อนเลยหรือสินค้าที่มีราคาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นทุนอาจจะไม่คุ้มแล้วก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวนับวันแพลตฟอร์มจะกินเปอร์เซ็นต์คุณมากกว่านี้ไปเรื่อยๆจนมันบีบ ให้คุณไปต่อไม่ได้โดยปริยาย หรือคุณอาจจะขาดทุนโดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับ ข้อสองครับ เลิกหวังพึ่งแพลตฟอร์มเดียว อันนี้คือไม่มีทางเลือกนะครับ เนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มแบบออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไปทุกที่ ที่ไหนมีไปให้หมด เช่นครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างนะ บางคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักเนาะ น็อกน็อก หากวันนี้คุณขายของสินค้าเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ และคุณสามารถที่จะเอาสินค้าของตัวเองเนี่ยเข้าไปได้ พยายามเนี่ยครับ แม้ว่ามันอาจจะมียอดบ้าง ไม่มีบ้าง หรือว่าเดือนนึงอาจจะมีสัก สามชิ้น ห้าชิ้น แต่มันก็คือยอดที่เป็นรายได้ให้กับเราได้ ถือว่าเป็นการเปิดช่องทางครับ หรือวันนี้ที่คุณดูอยู่ก็คือ YouTube คุณอาจจะทำ YouTube ช่องของตัวเองขึ้นมาก็ได้ครับ และขายสินค้าไปเลย เพราะณปัจจุบันเนี่ย YouTube ก็มีระบบการปักตะกร้า โดยเราสามารถปักตะกร้าของร้านค้าตัวเองก็ได้นะครับ เท่ากับว่าคุณโอเควิวคุณก็ได้ ของคุณก็ขายได้ แถมสร้างตัวตนด้วยนะครับ มันก็สามารถช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกัน ใช่ครับ บางคนอาจจะบอกว่าหุยไม่อยากออกหน้ากล้องเลย คือบางอย่างครับ คุณไม่ออกก็ได้ แต่ไม่ใช่กับทุกอย่าง และถ้าหากคุณอยากจะไปรอด บางทีครับ การที่ทำช่องแบบนี้เป็นการสร้างตัวตน มันอาจเป็นทางเลือกของคุณก็ได้นะครับ อีกหนึ่งทาง ข้อที่สามครับ ร้านค้าที่รอดคือร้านค้าที่ไม่ใช่ใครก็ได้ครับ ยกตัวอย่างครับ จะได้ไม่งง สมมุติว่าวันนี้ร้านค้าของเราเนี่ยหายไป คำถามนะครับ ลูกค้ารู้ไหมว่าร้านของคุณอ่ะหายไปแล้ว ถ้าตอบว่าใช่ ร้านค้าของคุณอาจจะไม่มีตัวตนมาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ครับ เท่ากับว่าร้านค้าคุณไม่มีตัวตน ไม่มีใครรู้จัก หมายความว่าจะไม่มีคนซื้อซ้ำครับ ไม่มีใครมาปฏิสนธิกับคุณเลย ก็คือเขาซื้อกับใครก็ได้อะครับ ใครก็ได้ที่ราคาถูกกว่า เขาก็จะซื้อ ไม่เกี่ยวกับคุณแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะร้านค้าที่อยู่ได้ คือต้องเป็นร้านที่มีลูกค้ามาซื้อซ้ำครับ หรือไม่ต้องซื้อซ้ำในสินค้าชิ้นเดิมก็ได้ แต่เป็นชิ้นอื่นๆ เราถึงจะอยู่ได้ครับ ไม่ใช่ขายอย่างเดียวแล้วหายนะครับ ยกเว้นว่าวันนี้คุณอาจจะขายบางอย่าง เช่นอาหารครับ ที่สามารถมีการซื้อซ้ำ แต่ร้านอาหารที่รอดได้ก็เพราะมีลูกค้าซื้อซ้ำเหมือนกันครับ เท่ากับว่าแพลตฟอร์มหรือว่าร้านค้าอะไรก็ตาม อยู่รอดเพราะมีคนซื้อซ้ำ ดังนั้นหากร้านของคุณหายไป โดยที่ลูกค้าไม่ได้สนใจคุณเลยแล้วแบบมีร้านนี้ด้วยเหรอ น่ากลัวนะครับ ห้าครับ ร้านค้าที่อยากจะรอดนะครับ เลิกและหยุดคิดว่าตัวเองอ่ะคือร้านค้าครับ เราต้องสร้างตัวตนขึ้นมาแบบไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่าลูกค้าสิ่งที่ต้องการนะ อันนี้ผมจะขอพูดจากมุมลูกค้านะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อครับ หนึ่ง รีวิวเป็นยังไงบ้าง เข้ามาปุ๊บดูรีวิวก่อนเลยครับ สอง ดูยอดในการขายว่ายอดเท่าไหร่ละ เนื่องจากว่ามันจะเป็นการการันตีครับ แล้วก็ไปดูรีวิวว่ารีวิวดีหรือไม่ ถึงค่อยซื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเป็นลูกค้าเรายังเป็นแบบนี้เลยฮะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราอยากที่จะขาย เราก็ต้องให้ลิงก์ของเราลิงก์นั้นนะครับ เป็นอย่างนั้นให้ได้ มันก็เลยมีปัญหาครับ เพราะว่าบางที่เนี่ยขายแค่ราคาสินค้า พอสินค้าดีโอเคครับ มันขึ้นได้ เราเราไม่ได้เถียงที่จุดนั้นนะครับ แต่ถ้าหากมีร้านค้าอื่นหรือที่จีนมองว่าเฮ้ยสินค้านี้ขายดี ตัดราคาเลยทำมาเหมือนกันเลยครับแค่ตัดราคาเลยฮะสร้างแบรนด์ตัวเองมาใหม่คุณก็ไปแล้วนะครับดังนั้นลูกค้าที่เคยซื้อเราครับเช่นวันนี้เราอาจจะมีจากสินค้ายอดนี้จากชิ้นนี้นะวันละสิบออเดอร์มันก็จะลดนะครับแปด เจ็ด หกจนเหลือหนึ่งและจนไม่มีแต่ยอดวิวกับออเดอร์มันยังอยู่นะครับทุกอย่างยังอยู่นะครับแต่คนไม่ซื้อละ คนอาจจะดูวิวของคุณนั่นแหละครับแต่ไปซื้อกับอีกร้านหนึ่งเพราะว่า Shopee มีระบบคือก่อนที่จะซื้อเนี่ยด้านล่างจะมีสินค้าที่ใกล้เคียงกันแต่ถูกกว่ามานำเสนอเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ Shopee มีระบบนี้นะซึ่งระบบนี้เอื้อให้กับแพลตฟอร์มเอ่อเรียกว่าร้านค้าที่จีนอย่างมหาศาลครับคือผมกดดูร้านนี้แต่ไม่ได้ซื้อร้าน A นะซื้อร้าน B เพราะถูกกว่าห้าบาทสิบบาทหรืออาจจะเท่ากันครับแต่มีโค้ดส่วนลดค่าส่งให้คุณก็เสียเปรียบแล้วครับดังนั้นสำหรับในคลิปนี้ครับหากคุณหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเหมือนเดิม เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นโดยที่คุณไม่เปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรเลยนะครับลูกค้าหายแน่นอนอันนี้คือพูดแบบตามหลักตรงๆเลยนะครับแม้ว่ามันจะเจ็บนะแต่มันคือความจริงที่เราจะต้องรับให้ได้และถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณอาจจะไม่รอดดังนั้นร้านค้าที่ประเทศไทยสามารถรอดได้ความจริงคือได้นะ ตอบก่อนนะครับว่าได้และย้ำให้ชัดขีดเส้นใต้ด้วยว่าได้นะครับแต่มันไม่ใช่ร้านค้าที่ขยันที่สุด พยายามที่สุดครับแต่มันคือร้านค้าที่เปลี่ยนแปลงได้ทันท่วงทีต่างหาก หากเขารู้ว่าแพลตฟอร์มตอนนี้อัลกอริทึมเป็นแบบนี้แล้วคุณต้องเปลี่ยนตามนั้นนะครับแต่อย่าลืมนะข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับอย่าแข่งราคาครับเพราะถ้าคุณแข่งราคาคุณแพ้ตั้งแต่เริ่มละดังนั้นเท่ากับว่าก่อนที่คุณจะขายของอะไรก็ตามบางอย่างกำไรควรที่จะมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับเพราะถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะไม่เหลืออะไรละแล้วเดี๋ยวอนาคต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมยังไม่กล้าตอบเลยว่าจะอยู่ได้หรือไม่ด้วยนะครับ นี่ตอบยากนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยทุกแพลตฟอร์มมันขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกัน มันไม่เคยลดนะครับมันมีแต่เพิ่ม เป็นสิบห้าอาจจะเป็นยี่สิบอนาคตผมไม่รู้นะครับมันอาจจะไปยี่สิบห้าก็ได้ครับสมมุติถ้ามันไปยี่สิบห้าวันนี้คุณกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนแล้วนะครับจริงๆมันอาจจะขาดทุนตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับถ้ากำไรคุณสามสิบอะนะดังนั้นก็อยู่อันเนี้ยอันเนี้ยยากยากที่สุดละคือการขายยังไงก็ได้ให้สินค้ามีราคากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรยาก <laughs> บอกตรงๆครับไอ้ที่ยากที่สุดคือข้อนี้แหละฮะเพราะถ้าคุณจับได้คนจีนเห็นว่าคุณขายดีและในวันที่เราขายดีครับเรา dead stock อยู่ข้างหลังแล้วครับแต่จีนมันจะมาตัดราคาปึ๊กทันทีคุณก็จะไม่เหลืออะไรเลยแต่เงินที่ฉันหมุนและได้กำไรมาตั้งแต่ต้นเนี่ยครับมันจะอยู่ในกองนั้นทั้งหมดละ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่เราไม่สามารถแก้ได้ด้วยเพราะถ้าจีนรู้ว่าอะไรขายดีเขาก็จะมาโดยทันทีและใช้เวลาไม่ถึง สามถึงหก เดือนเท่านั้นนะครับดังนั้นเท่ากับว่าบางครั้งสินค้าไหนที่ขายได้ครับอาจจะอยู่ได้ไม่ยืดหรือได้ไม่ยาวตามที่เราเข้าใจเหมือนสมัยก่อน เพราะจีนมาไวมากยังไม่รวมกับระบบที่จีนสามารถจับได้นะครับว่าสินค้าไหนขายดีเขาก็จะทำอันนั้นอะมาแข่งโดยทันทีไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะครับตัดกันเองเขาก็ทำนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำแค่กับไทยเราเท่านั้นนะครับคือกับจีนกันเองเขาแข่งกันเองอยู่แล้วครับแค่เราอะไปลงในสนาม ที่มันดุเดือดอยู่แล้ว คือเราเรียกว่าเราซวยพ่วงไปด้วยก็แค่นั้นเองครับผม ก็หวังว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับ บางคนอาจจะได้คำตอบ บางคนอาจจะได้ข้อมูลที่สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้เนาะ ผมขอสรุปอีกครั้งแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงก่อน คนนั้นรอดก่อนครับ